สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้น้ำมีมีดหลวงพ่อเดิมและหลวงพ่อกวยมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะ ค่ะ เรามารับชมมีดเล่มที่1เนาะ14 นิ้ว เฉพาะใบ 9 นิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นด้ามงานะคะ ฝักไม้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดพระขันเป็นมีดครูบาอาจารย์นะคะ ทุกท่านเอาไปไหว้ครูเอาไปทำน้ำมนต์นะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นมีดพระขันนะคะ เป็นมีด เอาไปไหว้ครูแล้วก็ นักแสดงนะคะ ทุกท่านเขาจะนิยมชมชอบเอาไป ไหว้ครูนะคะ เอาบูชาเอาไปกราบไปไหว้ขึ้นครูเนาะนะคะ เป็นมีดครูบาอาจารย์นะคะ ทุกท่านนะคะเป็นมีดพระขันนะคะ ใบก็จะผสมเหล็กน้ำพีนะคะ ที่มาตีหล่อหลอมกันนะคะ ทุกท่านเป็นเหล็กอาถรรพ์เป็นเหล็กมงคลนะคะ ทุกท่านเป็นเหล็ก มงคลนะคะนี่ค่ะ ไม่ใช่สนิมนะคะ เป็นจุดๆอย่างนี้นะคะลอยลงพระคาถาอาคมนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ สวยงามศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ใบเขาก็จะเป็นจุดๆอย่างนี้ก็คือมวลสารที่ไปตีหล่อหลอมเนาะเป็นใบมีดนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ จะผสมเหล็กหลายอย่างนะคะข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะอยู่ งาช้างก็เป็นงาช้างที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ เป็นงาช้างที่สวยงาม เป็นงาช้างที่อายุยังไม่มากนะคะ ที่จะเป็นอย่างนี้นะคะ เขาก็จะแตกเป็นริ้วๆอย่างนี้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยหรือว่ามนต์ดำนะคะ ทุกท่านนะคะ บูชาไปติดบ้านไว้นะคะ ทุกท่านติดร้านค้าร้านขายหรือไม่มีออฟฟิศเป็นของเจ้าของเนาะนะคะ เอาไปติดร้านไว้นะคะ ทุกท่านนะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่2นะคะ มีดควานช้างนะคะ ทุกท่านนะคะ15ด้ามรวมฝัก15นะคะ ทุกท่านเฉพาะใบ ก็10 นิ้วนะคะเนี่ยค่ะเป็นมีดควานช้างหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดยุบต้นๆเช่นกันนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นไม้ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ ไม้พยุงนะคะ ทุกท่านแล้วก็เป็นไม้เนื้อแข็งเนาะมีพุทธคุณในตัวนะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ แห้งแกร่งเลยเนาะนะคะ นี่ค่ะเป็นลายน้องสิงนะคะ ทุกท่านนะคะ นี่ค่ะข้างก็ไม่สั่นไม่คอนะคะ เดิมๆทุกอย่างเลยนะคะนี่ค่ะ สมัยก่อนก็จะใช้ช่างรอยเซาะรอยตอกเนาะนี่ค่ะซิวสวรรค์นะคะค่อยทำนะคะทุกท่านนะคะเหล็กก็จะเป็นเหล็กผสมเหล็กน้ำพีเหล็กมงคลนะคะ ทุกท่านค่ะที่มาตีหล่อหลอมเป็นใบมีดนะคะเป็นมีดเป็นเหล็กอาถรรพ์เป็นมีพุทธคุณในตัวนะคะปราบ พวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยหรือว่า ป้องกันภัยต่างๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มีดควานช้างเล่มนี้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีดควานช้างรูปยุบต้นๆนะคะ ทุกท่านนะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่3เนาะด้ามรวมฝัก16นิ้ว กว่าๆเนาะนะคะทุกท่านเฉพาะใบมีดก็10นิ้วนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะทุกท่านนะคะเป็นมีดหลวงพ่อกวยค่ะนะคะเก่าเดิมๆทุกอย่างเลยนะคะทุกท่านนะคะ เป็นยุคต้นๆเนาะนะคะเขาก็จะแตกแล้วเป็นริ้วเป็น นะคะเป็นแบบ รอยเหี่ยวรอยย่นนะคะธรรมดานะคะ เป็นอายุยาวนานมาแล้วเนาะนะคะทุกท่าน80 ปี 90 ปีขึ้นมาแล้วไปมีดก็ จะเป็น ปลัดขิกนะคะทุกท่านเป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะ บางครั้งก็ ทำให้แม่ค้าไม่ขายเนาะนะคะการค้าการขายนะคะทุกท่านเป็นปลัดขิกปกติก็เห็นปลัดขิกที่เป็น ส่วนมากจะอยู่ตามที่แม่ค้าไม่ขายทำนะคะทุกท่านแต่อันนี้เป็นอยู่กับมีดนะคะทุกท่านท่านจะปลุกเสกนะคะ ข้างก็เดิมๆเลยค่ะทุกท่านนะคะ เก่าเดิมๆนะคะยุคต้นๆนะคะทุกท่านนะคะ ตอนนั้นที่ทำใหม่ๆใบมีดก็ยังไม่เป็นเลสนะคะทุกท่านนะคะหลวงพ่อท่านจะ อธิษฐานจิตปลุกเสกนะคะมวลสารจะอยู่ในนี้นะคะนี่ค่ะส่วนผสมศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างจะอยู่ในตรงนี้นะคะแล้วก็เกศาหลวงพ่อด้วยนะคะทุกท่านนะคะมีดทุกเล่มนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะเก่าแก่เป็นธรรมดานะคะทุกท่านนะคะรอยแตกรอย ร้าวเป็นอย่างนี้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะเดิมๆเลยนะคะเก่ายุคต้นๆนะคะทุกท่านนะคะ ทำมาหากินขึ้นการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อกวยยุคต้นๆนะคะทุกท่านนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมเนาะแล้วว่าบูชาไปติดร้านการค้าการขายมีออฟฟิศเป็นของตัวเองมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เรามารับชมมีดเล่มนี้นะคะมีดหลวงพ่อเดิมนะคะทุกท่านด้ามรวมฝัก17นิ้วนะคะ เฉพาะใบมีดก็10นิ้วครึ่งเนาะนะคะเป็นปางพระพิฆเนศนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ด้ามจะเป็นปางพระพิฆเนศนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ รอยแกะสลักนะคะทุกท่านสวยงามมากๆเลยศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ เป็นครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อกวยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ หลวงพ่อเดิมนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ หลวงพ่อเดิมท่านมีเมตตานะคะทุกท่าน ช้างไม่ว่าสัตว์นะคะทุกชนิดนะคะทุกท่านนะคะ ท่านจะ ไปไหนมาไหนท่านก็จะเดินทางด้วยช้างนะคะทุกท่านท่านผูกพันกับช้างเนาะนะคะ นี่ค่ะทุกท่านสวยงามมากๆเลยนะคะรอยลงพระคาถาอาคมนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นะโมพุทธายะมีดเล่มนี้ยุบต้นๆนะคะทุกท่านมีดเล่มนี้ยุบต้นๆเลยนะคะเก่าเดิมๆนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ รอยแบบไปไหนมาไหนเขาจะถ้าเข้าป่านะคะทุกท่านอาจจะไปนอนค้างอ้างแรม สมัยเก่าเนาะจะมีป่าดงดิบนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ท่านจะอธิษฐานจิตแล้วก็ขอแม่นางธรณีนะคะ กรีดตรงที่เต็นท์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ไม่ให้อะไรมารบกวนนะคะ ทุกวิญญาณวิญญาณเล่ร่อนผีเปรตผีตะเวสีนะคะ ผีเปรตผีพายนะคะ นี่ค่ะ มีดเล่มนี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ เป็นยันตรีนะคะนะโมพุทธายะ แล้วก็จะเป็นลายนาคเกี้ยวนะคะ นาคสมพงษ์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะยันตรีนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะมีดเล่มนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มีพุทธคุณสูงส่งมากๆเลยนะคะ เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านมีดยุคต้นๆดูง่ายนะคะ ดูง่ายมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจอยากบูชานะคะ โทรมาพูดคุยกับน้ำได้นะคะ มาพูดคุยกันได้เลยหรือว่า add ไลน์น้ำมาก็ได้ค่ะ หรือว่าสะดวกก็โทรมาเลยได้นะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอ อวยพรให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ